แก้ไข YouTube โหลดช้า ภาพค้างภาพกระตุก บน Windows 10 และ 11 ใช้ Google Chrome เปิด YouTube แล้วโหลดช้า ภาพค้างภาพกระตุกไม่ลื่นไหล วิธีการแก้ไขปัญหาให้ทำตามนี้ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome กดคลิกไอคอนรูป 3 จุดแนวตั้ง ด้านบนทางขวามือ เลือกกดคลิกการตั้งค่า ที่แถบการตั้งค่าทางซ้ายมือ เลือกกดคลิกที่ระบบ กดคลิกปิดใช้การเร่งกราฟิกเมื่อพร้อมใช้งาน จากนั้นกดคลิกเปิดใหม่ เพื่อเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ปิดการใช้งานส่วนขยาย Google Chrome ทั้งหมดที่ไม่ต้องการ ที่แถบการตั้งค่าทางซ้ายมือ เลือกกดคลิกที่ส่วนขยาย เลือกปิดการใช้งานส่วนขยายที่ไม่ต้องการ ตรวจสอบเวอร์ชัน Google Chrome ที่ใช้งานปัจจุบัน ที่แถบการตั้งค่าทางซ้ายมือ เลือกกดคลิกเกี่ยวกับ Chrome เช็คดูว่า Google Chrome เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือไม่ Clear Browser History และ Cache File ที่แถบการตั้งค่าทางซ้ายมือ เลือกกดคลิกที่ความปลอดภัยส่วนตัวและความปลอดภัย กดคลิกลบข้อมูลการท่องเว็บ ที่หน้าต่างลบข้อมูลการท่องเว็บ เลือกช่วงเวลาตั้งแต่ต้น กดคลิกลบข้อมูล รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดของ Google Chrome ที่แถบการตั้งค่าทางซ้ายมือ เลือกกดคลิกรีเซ็ตการตั้งค่า กดคลิกคืนค่าการตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นเดิม ที่หน้าต่างรีเซ็ตการตั้งค่า กดคลิกรีเซ็ตการตั้งค่า หลังจากรีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว ให้ปิดและเปิด Google Chrome ใหม่อีกครั้ง เปิดเว็บ youtube.com หลังจากทำทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้ว การเล่น YouTube ของคุณจะดูลื่นไหล ภาพไม่กระตุกหรือค้างอีกต่อไป